ระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Grenade.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจล้มเหลว
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
คว้างระเบิดไปแล้ว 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 คว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
คว้างระเบิดไปแล้ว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  คว้างระเบิดไปแล้ว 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 คุ้มกันด้วยคว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้วคว้างระเบิดไปแล้วคว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้วคว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้วคว้างระเบิดไปแล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
คว้างระเบิดไปแล้ว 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 คว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจล้มเหลว
ข้าศึกร่วงหนึ่ง ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ